อยากให้สังเกตเส้นนะคะ จะวิ่งยกตามแนวที่หมอดึงไว้ เห็นไหมคะว่ากรอบหน้าขึ้นแล้วนะคะ
รู้สึกชอบมากเลยค่ะร้อยไหมแล้วหน้ามันยกขึ้นทำให้เราดูเรียวขึ้น วันนี้มาทำร้อยไหมนะคะ เพราะว่าหน้าเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแก้มย้อย แล้วก็ร่องแก้มก็เลยวันนี้มาพบคุณหมอนุ่น เพื่อมาทำการร้อยไหมให้หน้ากระชับขึ้นค่ะ
โดยในเคสนี้นะคะจะมีปัญหานะคะเรื่องแก้มหย่อนคล้อย แล้วก็มีชั้นไขมันที่ค่อนข้างหนาตัวนะคะ จะเห็นว่าหน้าเคสนี้เนี่ยทำค่อนข้างยาก เพราะว่าเนื้อเยอะเนื้อแน่นแล้วก็ไขมันเยอะ ในเคสนี้ปัญหานะคะจะอยู่ตรงที่พวงแก้มตรงช่วงนี้ แล้วก็มีโหนกแก้มที่ค่อนข้างใหญ่ เราจะร้อยไหมเพื่อลดโหนกแก้มทำให้หน้าเรียวโดยที่โหนกแก้มไม่ได้ใหญ่ขึ้นค่ะ เดี๋ยวให้สังเกตเส้นนะคะ จะวิ่งยกตามแนวที่หมอดึงไว้ เห็นไหมคะว่ากรอบหน้าขึ้นแล้วนะคะ ยกมุมปากขึ้น แล้วก็ยกช่วงหน้าแก้มขึ้นเห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราทำเสร็จหนึ่งข้างทันทีค่ะ จะเห็นว่ากรอบหน้าชัดขึ้น ร่องแก้มร่องน้ำหมากดีขึ้น หน้าแก้มดีขึ้น ยกขึ้น แล้วก็ดูเล็กลง ที่สำคัญนะคะ หน้าไม่เป็นสตรอเบอรี่ไม่เป็นเอเลี่ยนโหนกแก้มไม่ใหญ่ค่ะ หลังทำเสร็จเห็นผลลัพธ์ว่าหน้าเล็กลง ยกกระชับ แล้วก็แน่นขึ้นในทันที เดี๋ยวให้เพื่อนๆทางบ้านเริ่มดูนะคะ เราจะยกไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ จะเห็นว่าหน้ายกตึงขึ้นร่องแก้มร่องน้ำหมาก ดีขึ้นทั้งหน้า เราก็จะทำการเติมไหมน้ำนะคะ เพื่อเติมเต็มค่ะ แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะทำให้ผิวใสขึ้นริ้วรอยร่องลึกตื้นขึ้น แล้วก็ได้รับการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้นด้วยค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะฉีดตัวโบท๊อกซ์ค่ะ เพื่อลดโหนกแก้มนะคะ
รู้สึกชอบมากเลยค่ะร้อยไหมแล้วหน้ามันยกขึ้นทำให้เราดูเรียวขึ้น ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาร้อยไหมกันที่นี่นะคะ